ก้าวแรกของมนุษยชาติ ชายคนหนึ่ง ได้มาเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก คนเดียว ไอ้เหี้ยเขารู้หมดว่าพวกกูถ่ายในสตูพี่เบน กูนอนละ
ทำไมมึงนอนอ้าแขนอย่างนั้นนะ
เออวะมึงนอนดิมึงนอนดิ
นอนอ้าแขนนะ
<laughs> นอนอ้าแขน พวกมึงเก็บไปฉายดิ
เอาเก็บไว้อย่าง
เออเก็บไปฉายแล้วนอน พี่เบนมึงมานอนตรงกลางดิแทรกตรงกลางดิ
นอนได้ด้วยเออ
เออนอนดิ
นอนเลย
<laughs> ไอ้มึงนอนทีโพสอ่ะ
ซีนหนึ่ง take หนึ่งสัมภาษณ์ action
สวัสดีครับคุณเบย์วันนี้อยากมาสัมภาษณ์คุณหน่อยครับคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
โอ้คอเขตอยู่นะครับ
ใช้สูตรเกลือหรือสูตรสมุนไพรครับเนี่ย
สุดเกลือครับ
ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ครับขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้
เออทำกันแค่นี้
อันนี้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยอันนี้ทำอะไรเนี่ย
ไม่สัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์เปิดรายการเปิดรายการ
อันนี้เปิดคลิปเหรอ scene หนึ่ง take สอง action
วันนี้มาอยู่กับผมคุณศูนย์นะครับเราจะมาโรงงานทัวร์โรงงานแปลกๆกันดีกว่าไปตัดเลยตัดเลย
เริ่มแล้วคัดเลย คัดเลย
เฮ้ยรอบนี้มีห้องตรงนี้ด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไร
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้า อ้า อ้า
ตากล้องกูตายยัง
ผมไม่เย็นกันออกที่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหุ่นไอ้เหี้ยออปติมัสพราม
ไหนออปติมัสพรามไหน
อะไร
มาถ่ายมาถ่ายกันก่อนมาเปิดงานก่อนเดี๋ยวไม่ได้เปิด
เอ้ ไอ้ศูนย์หลังมึง
เอ๊ะอะไรข้างหลังมึงอะ
ไอ้ศูนย์หลังมึงไอ้ศูนย์ไอ้ศูนย์ไอ้ศูนย์
อะไรอะไร
กระโดดกระโดดกระโดด
ไอ้ศูนย์ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ศูนย์มึงอัดอยู่ไหมไอ้ศูนย์มึงอัดอยู่ไหม
อายุ
นี่นี่
คุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ
นี่
คุณ ดูจากฟันแล้วคุณได้ เฮ้ยนี่มัน
เอาไม้มา
ประเด็นกูสั่งอะไรมาไม่รู้กูอยากรู้มันคืออะไร
ฟังอะไรมา อะไรอ่ะ
เอา How to dance อะ ทำไงเพื่อเต้นอะ ไอศูนย์ทำไงเต้นอะเออทำอะไรเพื่อเต้นอะ
กูซื้ออีโมดมา
ดูนี่ก่อน เฮ้ยพี่เบย์ดูดิ
กูอยากได้มุมใหม่อ่ะไม่มีตังค์แล้วเลย
เอ๊ะอะไรอ่ะ ทำไงอ่ะ
กดตัวที
ดูที
โหเอาตังค์ซื้อที่นี่เดี๋ยวกูโดนถีบเลยครับ
ไม่เห็นมีเลย
หลังไอ้หลัง
หลังใครทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยขี้โม้เนี่ยแล้วไฟฉายทำไมกูมี3อันเนี่ย
ไอ้เหี้ยโฮโดนไปไอ้สัตว์กูฉายไฟใส่ให้ดีนะมึงเกือบโดนแล้วเพื่อน
อะไรอ่ะโอ้โดนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
เว็บ
โอ้กูถ่ายอยู่ไอ้เว้ย
เอาไปฉายเอาไปฉายส่องใส่มันไอ้เหี้ยมันกดไปฉายมันกดไฟมันกดไฟ
เฮ้ยพี่เบย์
ไฟฉายกูมันขโมยไฟฉายกู
ไม่ใช่
ไม่มันตกพื้นมันตกพื้น
ไม่มันไม่ได้ขโมยไปกูขโมยไปเอาไป
เอา ไอหมอนี่
เฮ้ยระวังไฟฉายหมดเด้อ
พี่เบ พี่เบ
เก็บไว้หน่อย
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงเต้นเลย
เอา
ก็กูลงมาเอาของอ่ะแล้วนั่นอะไรอ่ะอีกชิ้นหนึ่งไม่เหรอ
เฮ้ยของกูไอ้เหี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
เจ๊กูไอ้สัตว์
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรมันคือ
โอ้ ช็อตกูทำเหี้ยอะไร
Stop resisting! Stop resisting!
เอ้ย ศูนย์ยืมหน่อยศูนย์ยืมหน่อยศูนย์ยืมหน่อย
กลับขึ้นไปได้แล้วโว้ยได้ของแล้วแม่กลับได้ของแล้ว
มันคือไม้ช็อตไอ้น้อง
เบนจี้โอ้
Stop resisting, sir!
เฮ้ยเราสามารถซื้อของฮิลเพื่อนได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่มันชุบเพื่อนได้300
เฮ้ย เฮ้ยดูปลากัวปลากัว
ไหนปะกัว
ซื้ออะไรมา ซื้ออะไรมา
กูซื้อของที่มีประโยชน์ได้อะ มันก็คือการเอาไว้ฮิลเพื่อน นี่อะไรอะ How to hug เฮ้ยวิธีการกอด
ซื้ออีมอนใหม่มาเลย
ไม่ใช่มันคือฮิลเพื่อน
เอ้ยเดี๋ยว
กอดกอดดิกอด
กดไงอ่ะกดไงอ่ะ
กอดกอดกับกูดิ กอดมึงไม่กอดกับกูอะ
กดไงอ่ะ กดไงอ่ะ
กอดวิธีการกอด กอดอ่ะมึงกอดกูดิ
ไม่รู้ว่าทำไงอ่ะ
มึงอ่านดิมึงเอาไปอ่านดิ เอาไปอ่านดิ อ่ะ ทุบ อ่ะกอดกู
เนี่ยกดเลยอ๋อมันเหมือนฮิวเหรอ
เหรอไอ้โอ๊
หรือมันชุบวะ
ยังไม่ลงหรือเปล่าเราก็เลยไม่รู้
พออะไรเฮียเปลืองซิม
<laughs> มึงเอาไปดิ วิธีการกอด ให้มึงเอื้อมแขนไปข้างหน้า
สองคน
แล้วจากนั้นคนถือ
นี่
ไอ้อันเนี้ยชุบชีวิตได้เว้ย
ไอ้ซูไอ้โอ๊มึงเลิกกอดกูได้แล้ว กอดตากล้องเลย จุ๊บจุ๊บ กูนี่จับหัวด้วยกูลูบหัวด้วย <laughs> ออกไม่ได้อะ เลย เฮ้ยแต่แฟลมันโคตรสว่างเลยนะ
เออ
เฮ้ยมีตัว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 
ไหนตัวไหนตัว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยช็อตมันเฮ้ยมันเคลื่องอะไรมา
ระเบิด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 เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูถือระเบิดเฮ้ย นี่ไง
โอ้
โอ้ยระเบิด
มันยังไม่ตาย
อ้า
ไอ้เพชรไปนะ
เอาคืนไป ไอ้โฮม ไอ้โฮมมันหายไปแล้ว ไอ้โฮมมันหายไปแล้ว
กูจะบังกูถ่ายอยู่
ไอ้โฮมมันหายไปแล้วมันหายไปเลยมันตัวมันหายไปเลยมันไม่มีให้กูกอดอีกแล้ว
ไอ้เพชร ไปนะ
ไอ้โฮม ไอ้โฮมมันหายไปแล้ว มันไม่มีให้กูกอดอีกแล้ว เดี๋ยวกูเต้น เฮ้ย ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการรับอะไรไหมครับ
ผม
โอ้ย
รับไมค์ไปแดกแล้วกัน
ยังไป
แมงมุมมาไอ้แบงค์
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
เฮ้ย แมงมุม
แมงมุมแมงมุม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เบ้ พี่เบ้ อ้าวจดม มัน เอา กูติดใจ พี่เมย์กูติดใจเหมือนมึง แมงมุมตายยังแมงมุมตายยัง
ไม่รู้หายไปไหนแล้วไม่รู้หายไปไหนแล้วกระโดดมากระโดดมากระโดดมา
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว เฮีย ไอ้คุณลูกค้าต้องการรับอะไรครับเยื่อใหญ่ครับ โอ้ยกูติดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ออกไป ไปมา ช็อตมันถ่ายได้โอ้ตาย
ตายแล้ว
ไปเข้าไปข้างในวิ่งเข้าไปข้างในวิ่งเข้าไปข้างใน
ตาย โอ้ยติดใจติดใจ
ได้หมดแล้ว
เฮ้ยกูเองก่อนกูที
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมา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 
ไหน
อะไรอะไรอะไร
กูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ยเฮีย
ถอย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 
ทีโพส ที
ถอยเลยถอย
กูติดใจกูติดใจกูติดใจ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวทิ้งกล้องทิ้งกล้องทิ้งกล้อง ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้
ช่วยด้วย เฮ้ยหลบหลีก
โอ้ย
โอ้ย
ถ่าย กล้องดับ กล้องดับเลย เอาล่ะทุกคนครับขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้กูไม่ไหวแล้วเกมเหี้ยที่ทำกูขี้แตก ถ่ายหน้าผมเลย
อ่ะ